สวัสดีครับ เห็นรถใช่ไหมเห็นรถใช่ไหมนะครับอันนี้ X Series นะครับ X Series ปี 18.19 นะ ปีใหม่ด้วยได้เกียร์ออโต้ด้วยเล่มเอกสารอยู่ครบนะครับจะซื้อสดก็ได้นะครับจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับบอกเลยอนุมัติง่ายนะวันไวนะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับใครอยากดูคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสเปคนางฟ้าไมล์แค่ 80,000 กว่าโลนะครับไมล์หลักหมื่นสภาพนะครับคุ้มเลยเรียกว่าเกรด A เลยผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับมีโปรให้ด้วยนะครับอยากรู้ดูให้จบคลิปนะครับไปดูกันเลยว่า กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเจอกับเป้อีกแล้วนะครับเป้เช่นเคยขายแต่รถกระบะนะครับขายกระบะชำนาญกระบะจัดให้แต่กระบะสวยๆนะครับวันนี้ก็ซื้อเข้ามาเป็น X Series 1 คันนะครับครั้งก่อนนำมาราคา 6-7 แสนมาลูกค้าบอกขอราคาต่ำกว่านี้ได้ไหมนะครับ ก็บอกเลยเป้จัดให้นะครับนี่ครั้งก่อนเอาตัวนี้มานี่เลยนะครับก็มีติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับติดจองนะแต่ไม่รู้ผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ลูกค้าผมก็มีรออยู่นะ ล่าสุดคันนี้นะครับนี่เลยราคางบต่ำกว่าราคางบต่ำกว่านะและย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับอันนี้ได้เกียร์ออโต้และราคาแค่ 500,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ ออกใหม่เกือบล้านนะครับปี 18 นะจุด19 นะครับโฉมนี้บอกเลยหน้าหล่อหน้าปัจจุบันสวยๆนะครับดีไซน์หรูล้ำนำสมัยน่าใช้นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้นะครับเรียกว่าเป็นโฉมเปลี่ยนโฉมแล้วด้วยนะครับ X Series สังเกตง่ายนะครับ ฝากระโปรงหน้าเขาจะมีสติ๊กเกอร์นะครับคาดกลางแบบนี้ไม่ว่าจะคาดซ้ายคาดขวานะครับนี่คือ X Series นะครับโลโก้สีแดงนะครับ กระจังหน้าได้สีเทาดำนะครับสภาพเดิมๆพร้อมไฟตัดหมอกนะครับแบบ LED กันชนรอบคันได้เดิมนะครับ ได้เดิมๆเลยนะครับเรียกว่าสวยหรูน่าใช้กับราคา 549,000 นะครับ 549,000 ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 9,000 กว่าบาทได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวไปพาดูทีละจุดเลยบอกเลยนะครับดูให้ครบดูให้จบนะครับคันนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ บอกเลยว่าดูให้จบนะบอกเลยมีของแถมให้คุ้มๆนะครับท้ายคลิปนะ มาดูกันนะครับใต้ท้องสภาพเดิมรถไม่เคยโดนพลิกคว่ำหรือตัดต่อตัวรถกระแทกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สีสันผิวรถได้สีขาวออกมุกนะครับเรียกว่าสีโคตรเดิมโคตรสวยเลยนะครับผมก็บอกนะผมก็เป็น ฝ่ายจัดซื้อรถรับตรวจรถนะครับแล้วก็สกรีนรถให้ลูกค้าได้นะครับจะซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับ ผมเป็นช่างรับตรวจรถให้ลูกค้าได้เลยนะครับก็เรียกว่าวันนี้มาดูแทนให้ลูกค้าเป็นตัวแทนให้นะครับ ก็มารีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าคันนี้มันเดิมไหมเป็นยังไงนะครับก็ตรวจให้หมดเลยนะครับ มาดูกันนะครับคันนี้รีวิวนะ ถ้ามันชอบว่าสวยน่าซื้อโทรหาเป้ได้เลยเบอร์นะครับด้านล่าง 0947894848 และ LINE ID มาได้เลยนะครับมา คันนี้สีขาวสีเดิมนะครับฝากระโปรงนะครับเสียงเดิมสภาพเดิมแล้วก็ตัวนี้นะครับสติกเกอร์นะจะเป็นสติกเกอร์คล้ายลายกุชชี่เลยนะครับสีนี้เนาะใครใช้ใส่กางเกงสีนี้จะรู้นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ คันนี้สีสันผิวพรรณรถได้เดิมๆเป็นสีขาวเดิมโรงงานไม่มีกลับสีนะครับรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับยางโยโกนะครับเปลี่ยนมาปี 23นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับเจ้าของเก่านะครับก่อนจะมาขายนะครับก็คือ เขาเปลี่ยนของเหลวให้น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะครับซึ่งยางนี้ประมาณ 18,000 19,000 เลยนะครับขอบ 18 ด้วยนะก็เปลี่ยนมาให้ครบเรียบร้อยนะครับแม็กนะครับจะเป็นเทาดำนะครับ6แฉกแบบนี้เลยนะครับแม็กเทาดำ6แฉกนะระบบเบรกล้อหน้าเป็นล้อเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็เป็นระบบเบรก ABS นะครับสภาพเดิมยางใหม่ดอกหนาๆนะครับดอกหนาๆเลยนะครับ นี่ครับดอกหนาๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมเลยนะครับซุ้มล้อโป่งล้อต่างๆนะครับก็ได้เดิมแท้เช่นกันนะครับได้เดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้นะครับมีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าผมบอกก่อนเนาะ มีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมขึ้นเลยนะครับทำมาให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่อง Highlander นะครับตัวเครื่อง Highlander นะครับ ฟิล์ม 80 ติดมารอบคันนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีโทนเดียวกับรถแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยนะครับได้เป็นพับไฟฟ้านะครับตัวเครื่อง Highlander ประหยัดน้ำมันนะครับบอกเลย 17 กิโลลิตรต้องมีนะครับนี่คือ isuzu นะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับบอกเลยน่าใช้ช่วงล่างนิ่มนะครับช่วงล่างนิ่มนะครับผมลอง test drive ลองขับแล้วนะครับวันก่อนมาพาลูกค้าขับนะครับลูกค้าบอกว่าชอบว่ะแต่ว่าลูกค้าบอกว่าเงินยังไม่พร้อมนะครับอยากได้นะครับก็ลูกค้าบอกว่าถ้านะครับยังไม่ติดจองนะเขาจะจองนะครับก็ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับย้ำว่าใครจองก่อนได้ก่อนนะตัวนี้นะครับเป็น4ประตูนะ roll bar ด้านหลังมีมาให้นะครับติดมาพร้อมเลยนี่คือ X Series นะครับ หัวน็อตประตูนะครับนี่สภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆนี่เห็นไหมต้องเดิมแบบนี้นะครับเดิมๆนะครับ สถานะคือตรงนี้เป็นติดเดิมจากโรงงานมีแอร์แบ็กที่ว่า แจ้งเตือนตรงนี้สติกเกอร์มีให้ครบเหมือนกันหัวนน็อตเดิมนะครับสีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมเลยนะครับหลังคานะครับก็เดิมเช่นกันนะครับหลังคาก็เดิมเสาอากาศมีให้ครบนะครับไม่เคยพลิกคว่ำนะครับรถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำนะย้ำอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอแกะให้ดูนิดนึงสปอตเม็ดอาร์คนะครับนี่ สวยๆเดิมๆคมนะครับสวยๆเดิมๆคมๆเลยนะครับ สภาพเดิมถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับนี่สวยใช้ได้เลยนะครับกล้องไม่โฟกัสนะ ขออภัยด้วยนะครับกล้องไม่โฟกัส ใครสนใจนะครับ คันนี้นะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 นะครับหล่อๆสวยของแถมเพียบของแถมคุ้มๆครบๆนะครับซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับนี่ด้านนอกด้านในนะครับสีเดิมนะโครงสร้างรถเดิมนะครับไม่มีรอยชนนะครับ รับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักมานะครับ พี่ๆครับบอกเลยนะ บางคนถามว่ารถเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้ไหมเป้รับประกันให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน1เดือนเนี่ยมีปัญหาอะไรเข้ามาซ่อมฟรีเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ roll bar ด้านหลังมีมาให้นะครับเป็นโทนเดียวทั้งรถเลยแล้วก็ไฟท้ายนะครับตัวนี้นะครับจะได้ไฟท้ายแบบ LED นะครับแบบ LED นะครับ ถ้าเป็นตัวปีใหม่ไปแล้วมันจะเป็น2วงนะครับจะเป็น2วงเป็นสี่เหลี่ยม2วงนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวก่อนเปลี่ยนไปก่อนเปลี่ยนโฉมเนาะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ กล้องหลังมีมาให้หูจับได้เป็นโครเมียมนะมีจอด้านในให้ดูด้วยนะครับแม็กไลเนอร์ของ isuzu แท้ๆเลยนะครับนี่แล้วดูนะครับนี่ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ สีสันที่มันรถได้สภาพเดิมนะครับนี่ รางน้ำรอยต่อต่างๆเรียกว่าของเดิมแท้โรงงานนะครับของเดิมแท้เป็นแบบนี้นะครับผมว่าไม่มีแกะไม่มีขายไม่มีขยับนะครับ สภาพถือว่าเดิมใช้ได้เลยนะครับ คันนี้ก็มีคราบอันนี้เป็นคราบน้ำฝนนะเดี๋ยวล้างให้ไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้าบางคนบอกอุ้ยกลัวรถแบบมันเปื้อนมันเลอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะครับรถที่เห็นตรงนี้นะครับรถมันมีค่าฝุ่นน้ำอะไรพวกนี้ธรรมดา รางน้ำต่างๆความมาร์คซีเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับเดิมนะครับเดิมๆนะ ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับบอกเลยว่ารถเดิมอยู่แล้วนะครับถูกใจก็ซื้อได้เลยโทรหาเป้ได้เลยนะครับช่วงล่างนะครับเดิมนะไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะครับ ยางอะไหล่ท่อเดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ตัวแหนบนะครับตัวนี้แหนบ4นะ จะแข็งหน่อยนะครับแข็งกว่าตัวรถปีใหม่นะครับแต่ว่ามันก็นิ่มอยู่เหมือนกันนิ่มนะครับเรียกว่านิ่มเลยแหละ คราวนี้มาดูกันที่ด้านในนะครับด้านในนะครับมีอะไรให้บ้างนะครับเบาะแถว2ด้านหลัง ได้เป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังแดงดำนะครับลายกราฟิกพนักพิงแขนมีมาให้1จุดนะครับตรงกลางนี้นะครับพร้อมกับนะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบตรงนี้นะครับเรียกว่าดีไซน์ด้านในนะครับสูงโปร่งนั่งสบายเลยนะครับเบาะหนังนะครับแอร์เย็นฉ่ำนั่งนุ่มก้น แล้วก็ในเรื่องของ Smart Entry นะครับตัวปุ่มล็อกรถก็มีให้เช่นกันนะครับ เปิดมาด้านในตัวนี้นะครับได้ออปชันที่ได้มานะ มี cruise control ให้นะครับล็อกความเร็วได้นะครับ cruise control นะครับผ่อนแรงขับขี่ให้ปุ่ม auto off นะครับเรียกว่าช่วย save ค่าเชื้อเพลิงตอนติดไฟดงไฟแดงหรือว่ารถจอดติดอะไรทุกอย่างนะครับก็มีให้กระจกเป็นแบบไฟฟ้าได้4ทิศทางระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันก็มีให้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีสวยเกรดพรีเมียมเลยนะครับได้เกียร์ออโต้คันนี้เดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบเบรกก่อนนะครับ safety เพื่อความปลอดภัยแล้วก็กดสตาร์ทปุ๊บ ติดแล้วนะครับรึมมา ติดแล้วนะครับ สถานะเกียร์ จอ MID นะครับเป็นจอขนาดเรียกว่า ประมาณ4นิ้วนะครับ บอกระยะการขับขี่ให้หมดเลยเห็นไหมครับ แล้วก็บอกเลขไมล์ที่ 87,255 กิโลเมตรนะครับไมล์น้อยสภาพดีๆนะครับ หาได้ที่นี่เลยนะครับ จอนะครับ FM AM มีให้ CD Audio มือถือนะครับรับสายต่างๆได้หมดและเข้าเกียร์ถอยนะครับมีกล้องให้ครบเลยนะครับมีกล้องให้แบบนี้นะครับ แล้วก็แอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบนี้4ระดับเย็นๆเลยนะครับแอร์เป็น manual เนาะ มีช่อง power outlet ให้นะครับมีช่อง power outlet ตรงนี้ให้ครบเลยนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้อย่างดีเลยนะครับสวยนะครับน่าใช้ใครหาอยู่นะเกียร์ออโต้ค่าย isuzu นะครับมันมีเหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับเหลือแค่คันเดียวนะครับตรงด้านในนี้ก็มีช่องเก็บความเย็นแล้วก็มีช่อง power outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะครับช่องลับตรงนี้โอ้มีให้ครบเลยนะครับ เอกสารต่างๆคู่มือ book service โอ้อยู่ครบเลยนะครับมีให้ครบเลยนะครับ นี่เห็นไหมมีการเช็คระยะตลอดเห็นไหมครับโอ้ถือว่าสวยเลยถือว่าดีนะครับ เป็นรถที่มีการดูแลใส่ใจผมบอกเลยอย่างนี้ชอบนะครับ นี่ครับ ทำอะไรมาเปลี่ยนหมดบอกหมดเลยนะครับลงใน book ไว้โอ้ดีมากนะครับแบบนี้นะครับน่าซื้อนะแบบนี้น่าซื้อนะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างเป็นยังไงไปดูนะครับ isuzu คันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับก่อนที่จะซื้อนะดูนะครับแล้วก็ มาซื้อได้เลยนะครับเป้อยู่ที่เสรีไทย68กรุงเทพนะครับ